เนื่องจากผมได้ไปเจอวิดีโอนี้มา ผมเลยอยากจะมาลองพิสูจน์ว่ามันทำได้แบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่าครับ เหมือนไม่เคยแตกมาก่อนเลยอ่ะโอ้ยเหลือเชื่อได้ผลจริงๆครับ อีกสองวันเรามาดูผลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรากดเข้าไปแรงๆครับ เห็นไหมเฮ้ย ดูดิ เราต้องมาแกะดูกันครับ ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ กลับมาอีกแล้วครับ รายการพิสูจน์ครับ รายการที่สร้างตัวตนของเพื่อนซี้ตัวแสบขึ้นมาครับห่างหายไปนานมากๆครับเพราะไม่ค่อยเจอเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจนะแปลกๆแบบนี้ครับ แต่วันนี้ครับเหมือนที่เห็นไปในต้นคลิปนะครับเขาบอกว่าเราสามารถซ่อมจานที่แตกเนี่ยด้วยนมได้ครับนมอุ่นๆเนี่ยครับเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงครับเปลี่ยนไปนะครับพอจานแตกปุ๊บเอาเทปกาวติดให้มันกลับเป็นรูปเดิมครับแล้วก็เอานมอุ่นๆเทราดไปทิ้งไว้สองวันแค่นี้ครับจานกลับมาเป็นเหมือนใหม่เลยครับไม่เห็นแม้แต่รอยแตกเลยครับซึ่งผมดูแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปได้ไหมอ่ะจานที่แตกถ้ากลับมาติดมันจะไม่เห็นรอยต่อเลยได้ยังไงครับแต่ก็อย่าเพิ่งคิดไปเองครับถ้ายังไม่ได้ทดลองทำยังไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองมันอาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับคือวิดีโอเนี่ยมันดังไปทั่วโลกนะครับยอดวิวนี่เป็นสิบ สิบล้านเลยนะครับแล้วผมก็ลองไล่อ่านคอมเมนต์ดูมีคอมเมนต์ที่แตกต่างกันเยอะมากครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีทางเลยคลิปวิดีโอนี้ fake แน่นอนแต่อีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นไปได้นะมันอาจจะมีหลักการทางวิทยาศาสตร์บางอย่างสารบางอย่างในนมอาจจะเข้ามาสมานจานให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เป็นได้อ่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับแต่วันนี้จะได้รู้ความจริงกันครับจะได้เห็นกันจะๆไปเลยผมจะมาพิสูจน์ทดลองทำให้ดูครับอย่างที่รู้นะครับช่องผมไม่มี fake ครับทำได้ก็คือได้ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะมาถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับเรามาพิสูจน์กันว่ามันจะทำได้จริงๆหรือเปล่าจานแตกกันเหมือนใหม่โอ้โหบ้าไปแล้ว มาเลยครับขั้นแรกเราต้องทำให้จานแตกก่อนนะครับอืมต้องแตกด้วยความละมุนละม่อมนะครับให้มันแตกและสามารถต่อกลับได้เหมือนเดิมเนาะอ่ะมา อ่านี่อ่ะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับแตกแบบนี้มันจะพอต่อได้พอต่อกลับปุ๊บ อ่าเผื่อมันใช้ได้ปุ๊บมันจะได้สมานสวยงามนะครับแตกอันเดียวพอเนาะอ่าโอเคต่อมาก็ต้องติดเทปกาวครับซึ่งตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้แบบไหนครับผมซื้อมาสองแบบครับก็เป็นเทปผ้าแบบนี้ครับแล้วก็แบบนึงคือกระดาษกาวย่นอย่างนี้อ่าติดอย่างละครึ่งเลยแล้วกันนะเผื่อชนิดของเทปกาวอาจจะมีผลต่อจานเนาะแต่ถ้าได้ดูในวิดีโอคลิปอาจจะไม่เกี่ยวแค่ว่ามันจับให้จานอยู่ด้วยกันเฉยๆนะครับมาติดลองดูทั้งสองแบบเลยแล้วกันอย่างละครึ่งลองจับให้ดีครับจับให้กลับมาเหมือนใหม่ให้ใช้มันชนกันสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้เลยปั๊บอืม เฮ้ยตรงนี้ผมสังเกตถึงความเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนๆดูนะครับตรงนี้นี่ที่มีรอยแตกตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเรากดเข้าไปแรงๆครับเห็นไหม มันหายนะครับ มีโอกาสครับน่าจะมีความเป็นไปได้แล้วครับอย่างนี้ฉะนั้นเดี๋ยวตอนที่เราติดเราต้องกดเข้าไปดีๆก่อนนะกดเข้าไปแล้วก็ติดอ่านี่ติดเข้าไปข้างหลังเลยนี่โอเค นี่ครับคือตอนนี้ก็จะติดสนิทนะจะเป็นเทปสองแบบนะครับเทปผ้าและกระดาษกาวย่นนะครับดูด้านหลัง เฮ้ย ไม่แน่นะดูดิ ด้านหลังเราก็มองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยไหนดูดิ ว้าวไม่เห็นรอยแตกเลย เอาละครับมีลุ้นครับอย่างนี้อาจจะทำได้ก็ได้นะครับจากนั้นเราก็เอามาแช่ในน้ำนมอุ่นนะครับต้องอุ่นด้วยนะครับตามสูตรของเขาเลยครับซึ่งวันนี้ผมก็ใช้นมธรรมดาเนี่ยนมวัวที่ซื้อกันได้ตามเซเว่นทั่วไปเนี่ยนะครับแล้วก็อุ่นมาเรียบร้อยแล้วครับนี่มาลองดูกันว่าเป็นยังไง ติดทั้งข้างในข้างนอกเลยอ่า อ่าโอเคเฮ้ยเดี๋ยวต้องยกขึ้นนิดนึงเผื่อนมไม่โดนที่ก้นของจานด้านล่างเดี๋ยวอุ้ยร้อนจัง อืดอึบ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 อ่าปึ้มทีนี้เราก็แค่ทิ้งไว้สองวันครับอ่านั่นแหละครับทีนี้ก็ต้องรอครับรอรอรอและรอครับอีกสองวันเรามาดูผลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเรื่องที่เขาแชร์กันว่าจานแตกสามารถซ่อมด้วยนมอุ่นได้นี้จะจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วชัวร์หรือมั่วนิ่มเราได้รู้กันอีกแน่นอนครับรออีกสองวันนะครับสองวันของผมคือสามวินาทีของเพื่อนๆไป อืมและก็ได้เวลามาดูผลกันแล้วครับต้องบอกเลยว่าเหลือเชื่อมากๆครับแค่เห็นแวบแรกนี่ผมถึงกับช็อกครับชักกระตุกสะดุ้งเฮือกเลยครับมาดูกันเลยครับนี่ดูสิเกิดอะไรขึ้น ว้าวเห็นไหมครับ ป้าไปแล้วถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับเมื่อสองวันที่แล้วนมมันมากกว่านี้ครับเกือบเต็มจานเลยอยู่ประมาณขอบๆนี้ได้มั้งนี่ เนี่ยยังมีคราบคราบอยู่นะนี่อย่างนี้ อ่านั่นแหละคราบนั้นอยู่ตรงนั้นครับแต่ตรงนี้ครับนมหายไปครับโอ้ my god โอ้โหเหลือเชื่อมากๆเลยครับแต่ตรงนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอากาศมันร้อนนมระเหยไปหรือว่าจานของเรามันมีรูรั่วไงนมมันเลยเอาข้างล่างหมดนะอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันครับว่าจานเราจะกลับมาต่อติดเหมือนเดิมเหมือนใหม่เหมือนในคลิปวิดีโอนั้นหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยครับมา ดูนะครับ นี่ อ่าดูนะตรงนี้เรายังไม่รู้ครับเราต้องมาแกะดูกันครับว่าเป็นยังไงครับแกะดูเลยเนาะด้านนี้ก่อน เออ <laughs> ดูดิ ตรงนี้ก็เห็นชัดแล้วเนี่ย ไม่ติดเลย อ่ะแกะให้หมดเลยไหนก็ดูแล้วครับ อือ มา เออเออโอ้โหยังไม่ทันแกะเสร็จเลยครับแตกครับไม่ได้ครับมันไม่ได้มีความเหนียวขึ้นเพิ่มไม่แต่น้อยอะไรเนี่ย นะดูดิเนี่ยผมลองแบบสัมผัสมันก่อนนะ ไม่มีครับตรงนี้ไม่มีความเหนียวขึ้นเลยครับน่าจะเป็นสมมติฐานเอาขึ้นมาเองหรือเปล่าครับเพราะว่าตรงรอบๆจานเนี่ยที่มีคราบนมก่อนหน้านี้เหนียวครับเหนียวแบบเหนียวติดมือเลยอ่ะคนที่เขาทำคลิปวิดีโอนั้นนะครับเขาจะใช้หลักการนี้ก็ได้ครับว่าเออนมทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็เหนียวเห็นไหมครับก็เลยเอามาต่อจานเผื่อมันจะต่อได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ความจริงมันอยู่ตรงนี้ครับมันต่อไม่ได้ครับอ่าผมทำตามขั้นตอนเขาเป๊ะนะครับไม่มีอะไรเลยครับแค่เอาเทปกาวติดแล้วแช่ในนมอุ่นแค่นั้นสองวันไม่มีครับไม่ได้ครับยังแตกเหมือนเดิมนะครับอ่าเป็นยังไงเป็นอย่างที่ผมคิดไว้นะครับว่ามันไม่น่าจะมีทางเป็นไปได้ครับมันคือนมนะครับถ้าเกิดว่าเออแป้งมันสำปะหลังแล้วผสมกับอะไรสักอย่างที่มันจะเป็นสลามเป็นกาวอะไรเงี้ยยังพอมีลุ้นหน่อยครับนี่แค่นมเปล่าๆนมอุ่นๆมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วครับและผลออกมาก็อย่างที่เห็นครับยังแตกเป็นเสียงเหมือนเดิมเลยครับเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยเสียเวลาไปสองวันฟรีๆเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ผลในการพิสูจน์ว่าถ้าเกิดจานเซรามิกเราแตกจะสามารถแช่ในนมแล้วมันกลับมาเป็นจานใหม่เหมือนเดิมเหมือนในคลิปวิดีโอนั้นได้หรือเปล่าผลออกมาก็คือไม่เป็นความจริงครับโอ้โหประโยคนี้ไม่ได้พูดนานมากๆนะครับเนี่ยผมนั่นแหละครับไม่เป็นความจริงเลยครับแล้วคลิปวิดีโอนั้นเขาทำยังไงล่ะโอ้โหไม่ยากเลยครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับทริคมันอยู่แค่ตรงนี้ครับอันนี้คือจานที่แตกตอนแรกนะครับสมมติว่าเราติดเรียบร้อยแล้วแล้วก็จำ pattern มันไว้ครับแล้วเราก็เอาจานที่ดีมาอีกใบครับติดเทปให้เหมือนกันเป๊ะๆครับอย่าให้คนจับได้ครับเดี๋ยวผมลองติดให้ดูนะว่าดูว่ามันจะเหมือนกันเป๊ะขนาดไหนนะครับอ่ามานี่ต้องวัดขนาดก่อนปึ๊บอย่างนี้ปื้มประมาณนี้ครับอ่าตรงนี้ผมจะมีความแตกต่างนิดนึงว่าเทปอาจจะเล็กใหญ่ไปนิดนึงครับแต่นี่แหละครับเขาก็แค่ทำแค่นี้ครับจังหวะที่ใส่นมจริงอ่ะก็เอาจานที่แตกครับใส่นมจริงไปครับพอผ่านไปสองวันภาพมันตัดเลยครับพอภาพตัดปุ๊บเขาก็แอบเปลี่ยนนี่ในนมแค่นี้จบพอโยกมาปุ๊บแกะเทปกาวออกก็อันแน่จานใหม่เอี่ยมอ่องไม่มีร่องรอยอะไรเลยเห็นไหมครับแค่นี้เองครับพอแกะเสร็จแล้วก็เล่นใหญ่หน่อยเฮ้ยดูดิเหมือนไม่เคยแตกมาก่อนเลยอ่ะโอ้ยเหลือเชื่อได้ผลจริงๆครับโอ้บ้าไปแล้ว เห็นไหมครับตัดต่อง่ายนิดเดียวครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอในลักษณะนี้นะครับขอให้เพื่อนๆคอวยอนะครับ หมายถึงคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับดูแล้วก็ต้องลองคิดดูว่าตามหลักแล้วมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไม่ได้ยังไงหรือก็ลองถามเพื่อนอะไรก็ได้ครับลองวิเคราะห์ดูวิเคราะห์กันดูว่าเออมันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแยกแยะให้ออกครับว่าอันไหนของจริงของปลอมนะครับนี่แหละครับคือคอวยอครับ <laughs> จบหมดเสร็จเรียบร้อยได้พิสูจน์อีกหนึ่งเรื่องแล้วนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมมาพิสูจน์เรื่องอะไรอีกคอมเมนต์บอกมาเลยครับหรือว่าเพื่อนอาจจะไปเจอคลิปวิดีโอของต่างประเทศ หรือว่าเขาพูดว่ากันว่าอะไรอย่างเงี้ยแนะนำผมเข้ามาครับบอกผมเข้ามาเยอะๆครับเดี๋ยวผมจะจับมาทดลองพิสูจน์ให้เห็นกันแบบจะๆแบบนี้แน่นอนครับวิดีโอในช่องผมไม่ต้องห่วงครับของจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหมือนพวกฝังดินแช่น้ำอะไรพวกนี้ครับหนึ่งเดือนก็คือหนึ่งเดือนจริงๆครับผมบอกไปหลายครั้งครับสังเกตที่หนวดผมนะครับหนวดผมจะยาวขึ้นเรื่อยๆครับถึงจุดหนึ่งก็จะตัดก็จะยาวขึ้นอยู่อย่างนี้ครับถ้ากลัวผมจะโกหกดูที่หนวดผมนะครับวันนี้ไม่ใช่แหละครับกับการพิสูจน์ครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูต่อไปนะครับทางช่องนี้ ห้าห้า Infinity ช่องป้าป๋าแคสเกมเล่นเกมล้วนๆและช่องเจ้าจันทราช่องลูกสาวผมนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับรวมไปถึง Facebook Fanpage ด้วยนะครับตอนนี้ผมมีสองอันนะครับ ห้าห้า Infinity เป็นเกี่ยวกับเหมือนในช่องนี้เป๊ะๆเลยครับกับอีกอันนึงครอบครัวตัวแสบครับก็เป็นการทำกันในครอบครัวของผมนะครับผมกระติบและก็น้องเจ้าจันนะครับจะทำแบบล้อเลียนคนดังอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นเพจขำๆสนุกๆนะครับเข้าไปติดตามดูกันได้นะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับช่องผมลงวิดีโอทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์เลยนะครับก่อนจากกันครับจำได้ไหมครับว่าผมจะต้องพูดว่าอะไรครับสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่นไม่มีวันเจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้นะจ๊ะไปเลยครับสวัสดีครับ กระจ่างไปอีกหนึ่งเรื่อง